อายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีฟันรันนะครับ ลำดับที่สามครับได้แก่คุณมุกดาภูบุญเพชรครับใช้เวลาไป สามสิบ นาที สิบเจ็ด วินาทีครับ ของคุณมุกดาครับ
รุ่นอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ
ครับและลำดับที่สองครับได้แก่คุณออนอุมาศรีหัสสาครับใช้เวลาไป สามสิบ นาที หก วินาทีครับ
และผู้ที่ได้ที่หนึ่งค่ะคุณชนิสราคำหงษาค่ะ ใช้เวลาไปที่ ยี่สิบเอ็ด นาที หนึ่ง วินาทีค่ะ และลำดับต่อไปค่ะจะเป็นรุ่นฟันรันอยู่นะคะอายุหญิงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบ